나를 바라보던 너의 까만 눈, 향기로운 숨을 담은 너의 코. 사랑해 사랑해 내게 속삭이던 그 입술을 나 너의 눈, 코, 입 날 만지던 네 손길 작은 숨통까지 다 모두 다 여전히 널 느낄 수 있지만 널 느낄 수 있지만 불꽃처럼 다 드러나버리고 우리 사랑 모두 다 너무 아프지만 이젠 널 추억이라 부를게. 하나둘씩 잊어가 네 기억들을 묻어놔 그저 흔한 꿈이었던 것처럼 It's alright. 더 어색하게 웃어봐. 지난 네 향기가 날 스쳐갈 때마다 나는 죽어가. Kiss me inside. 생각하지 마, 그리워하지 마. 오늘 하루 어떻게 널 지워볼까. So I jump in my car, go for a ride. 미친 듯이 소리 질러 hands in the air. 이젠 끝이라고 괜찮다고 친구들은 웃으면서 날 위로해. 하지만 지금 내 곁에 네가 있었으면 해. 정신없이 수다 떨다 음악 속에 그저 취한다. 밤의 끝을 잡고 춤을 추다 네가 생각나면
สวัสดีค่ะ วันนี้ Assa Mama เกาหลี on tour นะคะ เราจะมา on tour กัน รอบบึงพระลานชัยนะคะ สักหนึ่งรอบเนาะ วิถีถิ่น ในปัจจุบัน New Normal อย่างไรบ้าง อันนี้วัดบึงพระลานชัยนะคะ วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมสักหนึ่งรอบนะคะ แต่ยังพอมีเวลา วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง วัดจะมีกฐินนะคะ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานภาพพระกฐินให้นางบังอรเชตการ โอสายไทยนามสกุลเก่านะคะ ที่ว่าที่ร้อย ตำรวจว่าที่ร้อยตรีดร.สมโชคเชตการ ตามที่ขอพระราชทานเพื่อน้อมนำไปถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษา การ ถ้วนไตรมาส ณ วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2563 เวลา 10 นาฬิกานะคะ ตอนนี้กำลัง เตรียมงานกฐินนะคะ อารามหลวง อ๋อ กวนข้าวทิพย์ อ๋อ เตรียมงานกวนข้าวทิพย์นะคะ เทศกาลวันออกพรรษาเนาะ นมัสการเจ้าค่ะ กวนข้าวทิพย์ตอนเย็นเหรอเจ้าคะ หรือว่ากวนเมื่อคืน อ๋อ อ๋อ กวนผ่านมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมเจ้าคะ อ๋อ เจ้าค่ะ ก็เทศกาลวันออกพรรษาแล้วก็จะมีการกวนข้าวทิพย์กันนะคะ วัดก็จะกวน คืนในคืนก่อนวันออกพรรษา แล้วก็ เราจะ มาขอดู ขออนุญาตขอดูวิธีการ เรา ขออนุญาต นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตชมหน่อยนะคะ นี่คือวิธีการ
ข้าวทิพย์ค่ะ
เตรียม
เตรียมข้าวทิพย์
เครื่องที่จะเตรียมวัตถุดิบที่จะทำข้าวทิพย์นะคะ กวนข้าวทิพย์นะคะ อันนี้ใส่อะไรไปแล้วบ้างคะแม่
นู่นก็ใส่ อันนี้ใส่งาใส่ถั่วลิสง
น้ำตาล
น้ำตาล
อันนี้ก็คือ
อันนี้ฟักทอง
ฟักทอง บักอึบ้านเรานี่เองนะคะ บ้านเราเรียกบักอึนะคะ
อ่า
ฟักทอง อันนี้คือถั่วเหรอคะ
อันนี้งาค่ะ
อ๋อ อันนี้งาที่โขลกแล้ว งาคั่วที่โขลกแล้ว
คั่วบดแล้ว
ค่ะ
บดแล้ว
แล้วก็เอามาผสม ดูวิถีไทยนะคะ อุปกรณ์ผสมก็คือโอ่ง <laughs> โอ่งมังกรค่ะ
ถ้าทำมากก็ต้องเอาอย่างนี้
ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นทุนที่เรามีอยู่ เราไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่ม
ค่ะ
ก็ คลุกลงไปในนี้ได้เลย โอ่งก็ทำให้เย็นด้วยเนาะ
เอาข้าวเม่ามา
ตรงนี้ก็จะมี ข้าวเม่า อันนี้เขาเรียกข้าวเม่า
ค่ะเดี๋ยวจะกวนให้ตัว
นี่ก็เป็นข้าวเม่า ข้าวเม่าก็คือข้าวอ่อนที่ยังไม่ได้
ค่ะ ข้าวอ่อน
เป็นฝัก โตเต็มที่
ข้าวอ่อนแล้ว
ยังไม่มีน้ำ มีน้ำนมหรือยังคะ มีแล้วเนาะ
มีแล้วข้าวเม่ามัน
มีแล้วเนาะ ก็คือลูกข้าวเบบี
ข้าวน้ำนมก็ได้
ข้าวน้ำนมก็ได้ ข้าวเม่าก็คือข้าวน้ำนม จริงๆกวนเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหรือเปล่าคะ
เอาเมื่อคืนก็มีค่ะ
อ๋อ
เอาเยอะ
แล้วก็ควรต่ออีก
อันนี้ ทำมันเดียวไม่ไหว5 โอ่ง
อ๋อ เราใช้เวลากวนนานแค่ไหนคะแม่ กี่ชั่วโมง
ถ้าทำเยอะก็กระทะหนึ่งก็3 ชั่วโมงขึ้นแหละ
3 ชั่วโมง
จ้ะ
ต้องมีอย่างน้อย3 ชั่วโมงขึ้น
จ้ะ
มันได้ที่มันจะ
มัน
ยังไงคะ มันจะต้องแบบ
จะเหนียวค่ะ
มันจะต้องละเอียดเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
ค่ะมันเหนียวมันจะเหนียวเหมือน คล้ายๆกะละแมนั่น
คนไม่ไปเลยใช่ไหม
ต้องไปดูตรง
ค่ะ
ที่มันเสร็จแล้ว
อ๋อ เราขออนุญาต
พวกนมพวกเนยพวกอะไร
อันนี้คืออะไรคะแม่
ส่วนผสมอันนี้กะทิค่ะ
อันนี้กะทิเผือก
อันนี้เผือก
เผือก อันนี้
กล้วย
อ๋อ กล้วย
อันนี้มัน
มันม่วง มันม่วง
อันนี้นม
นม
น้ำผึ้ง
แป้งน้ำผึ้ง
แป้ง จ้า
นม น้ำตาล อ้าว อันนี้ก็คือทำเสร็จแล้ว เข้ากระบวนการแพคเกจจิ้งแล้ว
เอาเองเล่เลย
อันนี้คือกวนเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
กวนเสร็จแล้วค่ะ
เหมือนกะละแมไหมคะ เหมือนกะละแมเลย
มันกะละแมค่ะ
นี่เขาเรียกข้าวทิพย์นะคะ
ข้าวทิพย์ค่ะ
เป็น ขนมหวานในเทศกาล
พิธีจะกวนก็มีเด็ก
ออกพรรษา
อะไรมาสวดทำพิธีสวด เด็กอะไรช่างยังไม่เป็นยาเดือนนะ
เขาใช้หญิงพรหมจรรย์
พรหมจารย์นะ
ค่ะในการสวดทำพิธี
จ้ะ
ตอนที่เราจะเริ่ม กวนข้าวทิพย์
แต่นี่มันจืดๆหน่อยมันไม่แดงถ้าจืดๆจะแดงกว่านี้
ใช่ไหมคะ อะไรที่ทำให้มันแดงคะแม่
เขาจืดนี่แหละแต่อย่าพูดเดี๋ยวเขาได้ยินเขาจะว่า
โอเค นี่ก็เอาน้ำมันออกน้ำมันมันเยอะเกินไป ค่ะ พอเสร็จกวนเสร็จแล้วเราก็ บรรจุแพคเกจจิ้ง
วัดบุรพาสวยวัดบุรพาสวยสวย
หนูไม่ได้เข้าไปดูแล้วพอดีผ่านมาวัดบึง
เขาแจกแล้ววันนี้วัดบุรพา
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะหนูอยู่วัดบ้านเหล่ากล้วยหนูอยู่บ้านเหล่ากล้วย บ้านเหล่ากล้วยบ้านหนองหัวแว่นค่ะ
วัดบุรพาเขาแจกแล้ววันนี้ เขาตักบาตรเทโวแล้ววันนี้วัดบุรพา
น่าจะ ใช่ค่ะเพราะว่าที่วัดบ้านเหล่ากล้วยก็ตักบาตรเทโวเมื่อเช้าเหมือนกัน ค่ะ ของทางวัดบึงตักวันไหนคะวันพรุ่งนี้อ๋อ
พรุ่งนี้ เขาแจกไว้ห่อไว้แจก
อ๋ออันนี้ก็คือ ทำแพคเกจจิ้งนะคะห่อไว้แจกงานบุญ นี่คุณแม่กำลังห่ออยู่นี่หนึ่งห่อ ให้เหรอคะอุ้ยขอบพระคุณค่ะหนูยังไม่ได้ทำบุญด้วยเลยเดี๋ยวหนูจะมาทำบุญด้วยกฐิน มาทำบุญร่วมด้วยตอนกฐิน ตั้งใจอยากมาช่วยกฐิน แม่ให้หนูทำบุญด้วยดีกว่าหนูเอาเฉยๆหนูไม่สบายใจ เผื่อพรุ่งนี้หนูไม่ได้มาใส่บาตร หนูทำบุญด้วยแล้วกัน ตามกำลังศรัทธาเนาะ
อาจารย์เนี่ยคนอยู่ทำบุญแล้ว
ทำบุญด้วยนะคะพอดีแม่ อนุญาตให้หนูเอาไปชิม ขอทำบุญด้วยนะคะ ค่ะหนึ่งซาว ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้เข้ามาดูการกวนข้าวทิพย์ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ กำลังจะกวนต่อแล้ว นี่แหละค่ะเทศกาลออกพรรษานะคะ กับการกวนข้าวทิพย์ของวัดบึงพระลานชัย เดี๋ยวเราก็จะไป station ต่อไป เราก็ได้ข้าวทิพย์มาเป็นของขวัญนะคะ วัดบึง พระลานชัยของเรานะคะพระอารามหลวง โบสถ์ที่สวยงามมีหอไตรที่สวยงามเช่นกันนะคะ นี่ก็คือเตรียมที่จะ ตักบาตรเทโวพรุ่งนี้เนาะของวัดบึงตักพรุ่งนี้นะคะวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงเหมือนกันก็ตักวันนี้แล้ว นะคะโบสถ์สวยงามมาก อ๋อมีสิงโตละ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกฐิน ร่วมทำบุญกฐินกับอาจารย์บุญโชคนะคะ นี่เป็นหอไตรนะคะ หอไตรข้างบน เป็นหอไตรกลางน้ำ นะคะ นี่เราจบ วันนี้เราขอจบ วัดบึงแต่เพียงเท่านี้ นี่ก็จะมีพ่อค้าแม่ขายที่เป็น รถพ่วงข้างแล้วก็จะจอด นะคะ ขายของมาดูจากกระจกมองหลังได้นะคะ ก็จะเป็นบึงพระลานชัยนะ ก็จะเป็นรอบบึงพระลานชัย เป็น สวนสาธารณะ และเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ นี่นะคะ ไอเดียของเรา ในการทำธุรกิจก็มาจาก เนี่ยค่ะ พี่ๆรถพ่วงข้าง เนี่ยนะคะ คนก็ใช้ต้นทุนในชีวิตที่ตัวเองมีอยู่ในการประกอบอาชีพทำมาหากินเนาะ